สวัสดีครับพี่ชาติ
สวัสดี
พี่จ่าชาตินะครับ หรือว่าไร่เปี่ยมสุขอยากให้แนะนำชื่อนามสกุลจริงหน่อยครับ
ครับผมจ่าสิบเอกสมชาติกิ่งสแกราชครับเจ้าของไร่เปี่ยมสุขครับ
ครับผมเจ้าของไผ่เงินล้านนะฮะซึ่งโด่งดังมากต้องบอกว่าตอนนี้โด่งดังทั่วประเทศอยู่ในสวนของพี่ชาตินะฮะไร่เปี่ยมสุขตรงนี้ ต้องบอกว่าเป็นแหล่งส่งนะครับในส่วนของไผ่จริงๆ วันนี้เราจะมาเน้นหนักในเรื่องของไผ่นะครับ โดยเฉพาะพืชพันธุ์ที่ต้องบอกว่าหลากหลายในสวนของเรา เหมือนเอามาเน้นที่ไผ่พี่ จ่าชาติในส่วนของไผ่เราเนี่ยมีกี่สายพันธุ์ที่นี่
ถ้ารวมๆแล้วทุกๆสายพันธุ์ที่นับได้ก็อยู่ที่ประมาณ 40 ถึง 50 สายพันธุ์ครับ
แต่ว่าเน้นหนักคือ
ไผ่บงหวานไร่เปี่ยมสุขครับ
ไผ่บงหวานไร่เปี่ยมสุขซึ่งทำรายได้เยอะมาก
เป็นหลักครับ
เป็นหลักล้านต้องบอกอย่างนั้นเหมือนที่ส่วนของไผ่บงหวานของเราเนี่ยวิธีการดูแลการขยายพันธุ์เป็นยังไงบ้างฮะ
เราก็พิถีพิถันตั้งแต่การ บำรุงต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนเพื่อให้มันแข็งแรงสมบูรณ์ก่อนแล้วก็
อืม
ขุดในช่วงเดือนที่เรา วางแผนไว้นะครับในช่วงที่เขาสมบูรณ์ที่สุดพิถีพิถันทุกๆขั้นตอนจนส่งมอบถึงมือลูกค้าครับ
อืมฮึ อืมฮึเริ่มต้นเนี่ย ถ้าสมมุติใครจะปลูกในเมื่อได้สายพันธุ์ของพี่ชาติไปแล้วอยากให้พี่ชาติอธิบายหน่อยวิธีการดูแลรักษาการปลูก
ครับก็ง่ายๆครับไผ่เป็นพืชตระกูลหญ้าอยู่แล้วปลูกแล้วก็โตง่ายในทุกๆพื้นที่นะครับ
ครับ อืมฮึ
ก็ หลักๆเลยก็ไผ่ชอบแสงแดด
อืม
ชอบความชื้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยก็ขอให้เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักธรรมดา
อืม
ครับใช้ได้ครับการดูแลก็เหมือนการปลูกต้นไม้ทั่วๆไป
น้ำล่ะฮะเป็นไงบ้าง
ความชื้นก็ให้สม่ำเสมอครับไผ่เนื่องจากไผ่บงหวานของเราเนี่ยเป็นไผ่ที่ เรียกว่าออกหน่อได้ตลอดทั้งปี
ตลอดทั้งปี
เมื่อออกหน่อได้ตลอดทั้งปีการที่เขาได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องจะทำให้เขาโตอย่างต่อเนื่องก็คือสามารถออกหน่อได้ในทุกๆฤดูกาลเพราะฉะนั้นก็สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีครับ
อืม อืมฮึ แล้วอย่างพื้นที่เราควรจะทำเป็นร่องหรือว่าทำเรียบ
อย่างที่จ๋าแนะนำเลยก็คือขอให้ ยกแปลงขึ้นมานะครับอย่างตัวอย่างของจ่านี่ก็คือขุดเป็นลักษณะของคลองไส้ไก่โดยที่มีแปลงกว้าง6เมตรนะครับเวลาปลูกเราขยับ
ครับ อืม
จากขอบแปลงเข้ามาด้านละ1เมตร
อืมฮึ อืมฮึ
รอยต่อระหว่างแถวจะอยู่ที่4เมตรรอยต่อระหว่างกอจะอยู่ที่2เมตรครับเป็นระยะที่เหมาะสม
อืม อืมฮึ
ในระหว่างต้นต่อต้นเนี่ยเราสามารถปลูกพืชอื่นแซมได้นะครับในช่วงที่เขา
ครับ
กำลังเจริญเติบโตก็
อืมเมื่อเราได้ต้นพันธุ์ไปแล้วเราปลูกแล้วเนี่ยเราจะปล่อยให้สักกี่ปีหรือว่าเราถึงจะตัดหน่อหรือว่าเราจะต้องให้มันเกิดหน่อกี่รุ่นเราถึงจะตัด
เราจะปล่อยให้เขาเป็นลำก่อนนะครับก็คือในชุดแรกๆหน่อจะขึ้นมาขนาด
อืม ใช่
แต่ยังไม่ใหญ่นักก็ปล่อยให้ขึ้นมาเป็นลำก่อน
ครับ
ก็ ให้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางลำสักประมาณ 1-2 นิ้วนะครับ
อืม
สัก 5-6 ต้นก็เริ่มที่จะสางกอ
อืม
ก็คือตัดเอาต้นเก่าๆรวมไปถึงต้นตอที่เราซื้อไปปลูกนะครับ
อ๋อ ครับ อืม
ตัดเอาทิ้งแล้วก็ลิดแขนง
อืม อืม
ที่ต่ำจากระดับเอวลงไปนะครับลิดแขนงประมาณ3ข้อแล้วก็
อืม ครับ
ทำการใส่ปุ๋ยคอกกอละ1กระสอบ
อืม
ในช่วงที่เราสางกอนั้นไผ่จะอายุประมาณ8เดือนถึง1 ปีนะครับ
อืม
หลังจากนั้นใส่ปุ๋ยคอกกอละ1กระสอบถมด้วยแกลบดำอีกกอละกระสอบเพื่อรักษาความชื้นแล้วก็หมกหน่อให้อวบ
ครับ อืม
ขาวสวยงามแล้วหลังจากที่เราสางกอใส่ปุ๋ยใส่แกลบดำให้น้ำนะครับให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ
อืม
นับไปอีกประมาณ1เดือนก็เริ่มมีหน่อให้ขายแล้วครับ
ครับ อืมหน่อเนี่ยเอามาทำอะไรกินได้บ้าง
เนื่องจากว่าเขาเป็นไผ่ที่ หน่อมีรสชาติหวานกรอบนะครับ
อืม
มีค่า
สามารถกินดิบได้ด้วยผมเคยลองแล้ว
ใช่ครับ มีปริมาณไซยาไนด์ที่ต่ำมากก็คือ
อือฮึ
0.21 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม
อืม
ก็คือสามารถทานดิบได้เลยการประกอบอาหารก็คือสามารถเอามาประกอบอาหารแบบดิบๆได้เลยอย่างเช่นว่ายำส้มตำหรือสลัดหรือจะไปประกอบอาหารที่ผ่านความร้อนอย่างเช่นเอาไปต้มเอาไปแกงได้ทั้งหมดเลยครับ
ครับ อืม อืม ครับอืมฮึนี่คือในส่วนของไผ่ที่เรียกว่าไผ่บงหวานของไร่เปี่ยมสุขเนี่ยนะฮะซึ่งนำมาพูดคุยกันเผื่อใครสนใจอยากปลูกสั่งหน่อพันธุ์ที่พี่ชาติได้เลยสั่งที่ไหนยังไง
ครับก็ขั้นต้นเลยนะครับก็สามารถโทรมาที่เบอร์นะครับ 0897042357 นะครับแล้วก็ 0814127174 หรือจะ add ไลน์เข้ามาด้วยเบอร์โทรที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับรวมไปถึงเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามา
อืม
เรียนรู้ด้วยกันใน Facebook นะครับ Facebook ก็จ่าชาติไล่เปี่ยมสุข
ครับ
รวมไปถึงสามารถ add เข้าไปในกลุ่มไผ่บงหวานและไผ่เพื่อแผ่นดินซึ่งจะเป็นแอดมินอยู่มีสมาชิกอยู่ 80,000 กว่าท่านนะครับ
อืม
ชื่อกลุ่มนะครับก็คือไผ่บงหวานและไผ่เพื่อแผ่นดินครับ
ครับผมใครสนใจเรื่องราวของไผ่บงหวานไร่เปี่ยมสุขรวมถึงไผ่ชนิดอื่นๆกว่า 40 สายพันธุ์ที่นี่แวะมาได้ครับอยู่ตำบลแม่ละกาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกไร่เปี่ยมสุขของพี่จ่าชาติวันนี้คงต้องลาไปแล้วล่ะนะครับกับช่วงเวลาของปตทสผเกษตรยุคใหม่หัวใจพอเพียงลาเพียงเท่านี้ขอบคุณกับการติดตามสวัสดีครับ